วิธีการทำรูปที่ไม่มีพื้นหลังใช้โปรแกรมของ Photoroom นะคะในการลบพื้นหลังออกง่ายๆมากเข้าไปที่โปรแกรม Photoroom แล้วก็ลบเข้าไปที่คำว่าลบพื้นหลังนะคะแล้วเลือกรูปที่เราจะลบนะคะ อ่าพอได้รูปแล้วเนี่ยเราก็โหลดโปรแกรมนะคะพอโหลดมาเสร็จรูปมันก็จะมีตกค้างอยู่นิดหน่อยเห็นไหมเป็นเศษๆนะคะเราก็ใช้ยางลบลบนะคะ ลบเสร็จนะคะแล้วเราก็ยืนยันนะคะว่าลบแล้วอ่ามันจะมีตัวยางลบลบเราก็เลือกเอาเฉพาะที่เราจะเอานะคะภาพนะคะเมื่อเราได้ภาพแล้วเราก็เอาภาพเนี่ยเลือกว่าเป็นพื้นสีขาวสีดำหรือโปร่งใสอ่ะเราเลือกเป็นโปร่งใสนะคะเราก็จะได้ภาพออกมาแบบนี้นะคะจะมีตารางหมากรุกอยู่ข้างหลังนะนะคะเพื่อไม่ให้ติดไอ้คำว่า Photoroom นะคะเพราะมันมีโฆษณาอยู่เพราะเราไม่ได้จ่ายตังค์เนาะเพราะฉะนั้นมันจะติดโฆษณาทุกอันเพราะงั้นเราต้องเลื่อนภาพให้ดีเพราะเวลาเราตัดต่อเราจะต้องตัดคำว่า Photoroom ออกนะเนี่ยเราก็เซฟบันทึกรูปภาพแล้วก็มันขึ้นอะไรมาเราก็บอกเอาไว้ทีหลังไว้ทีหลังหมดนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะจ่ายค่าโฆษณานะทีนี้อ่ะลองมาทำกันดูนะคะ ต้องพยายามลองทำดูหลายๆภาพเนาะจะได้เกิดความชำนาญนะคะอันนี้มาทำอีกรูปหนึ่งอ่ะเมื่อเราจะขายโปรตีนเราก็เลือกรูปออกกำลังกายนะคะซึ่งพื้นหลังมันก็ไม่สวยใช่ไหมเราก็อาจจะลบทิ้งนะคะอ่าแล้วก็เราก็จะได้รูปที่สวยๆมาหรือบางรูปเนี่ยมันมันติดคนอื่นมาด้วยอย่างเงี้ยเวลามันลบมันจะลบยากเพราะงั้นเราจะใช้วิธีการรีทัชออกก็ได้นะคะถ้าเรายังต้องการพื้นหลังอยู่เราก็รีทัชเป็นบางส่วนออกไปก็ได้มันก็ยังยังเหลือภาพพื้นหลังอยู่ลบใช้แปรงลบนะคะก็ถูถูถูอย่างเงี้ยรีทัชนะคะเราก็จะได้รูปเรายืนอยู่คนเดียวสวยงามอ่าแล้วเราก็เอาไว้ที่หลังอ่าแล้วก็บันทึกรูปนะคะแล้วก็เสร็จสิ้นนะคะเราก็จะได้รูปที่มีพื้นหลังมานะคะ หรือถ้าเราจะเอารูปเนี้ยไปลบ พื้นหลังอีกทีก็ทำเหมือนเดิมนะคะเราก็จะไปลบพื้นหลังออกอ่าแล้วก็จะเหลือเรายืนอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวนะคะเราก็สามารถเอารูปโดดเดี่ยวคนเดียวคนเนี้ยเอามาตกแต่งภาพที่เราจะขายได้นะคะก็จะเป็นรูปที่เซฟไว้ในอัลบั้มโดยอัตโนมัตินะคะรูปพวกนี้เราก็จะเอาไว้ประกอบกับการโฆษณาสินค้าต่างๆของเรานะคะอ่านะคะเราก็จะมีรูปเก็บและทีนี้เดี๋ยวเราก็มาประกอบภาพที่ตัวอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นการตัดต่อรูปทั้งสิ้นนะคะก็ลองทำดูนะจ๊ะ